ครับมาเสียบยอดขนุนกัน ต้นตอนะครับ ใช้ต้นตออายุประมาณ2 เดือน หรือเราสังเกตเรา ดูยอดก็ได้ครับ หนึ่งใบ2ใบ ไม่นับยอดครับ2ใบก็เริ่มใช้ได้แล้วครับ ขั้นตอนแรก ตัดต้นตอครับ ประมาณ15 เซนครับ เอาตรง ตัดข้อมัน15 เซนแล้วก็เอาใบออก ใบออกแล้วก็ ทีนี้ก็ เช็ดยาง เอาแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อก่อนครับ แล้วก็ผ่าครับตอนผ่านี้ ใช้มีดโกนนะครับใบมีดมันจะบางครับไปซื้อที่เซเว่นได้ ก็จะมาประมาณนี้ แล้วก็หักมัน ก่อนผ่าก็ ฆ่าเชื้อก่อน ผ่าลึกประมาณ1 นิ้วนะครับ1 นิ้ว แล้วก็เผื่อมาอีกนิดนึง ตอนเสียบ เวลาเสียบจะได้มีร่อง ไว้ให้ยางขนุนมันระบาย นี่กิ่งพันธุ์ครับ กิ่งพันธุ์ดีก็ เหลือใบไว้ประมาณ2 ใบ3 ใบ แล้วก็ตัดใบออก ประมาณนี้ครับ กิ่งพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ แดงอินเดีย เพิ่งซื้อมาใหม่ มันมีกิ่งเล็กๆก็เลยจะมาขยาย ยอด ต่อไปก็ผ่าลิ่มครับ ผ่าลิ่มประมาณทำเป็นลิ่มประมาณยาวประมาณ1 นิ้วครับ มันก็จะบางประมาณนี้ อุปกรณ์ที่จะยึดเป็นที่หนีบผ้าครับ ซื้อจาก Shopee ราคา ตัวละบาท2 บาท อันนี้ขนาดยาว 3.5 เซน ต่อไปจะเสียบแล้วนะครับ ตอนเสียบให้เล็งตรงนี้นะตรงแผล แผลตรงเปลือกนะครับ ให้ชิดขอบด้านใดด้านหนึ่ง เพื่อให้เยื่อเจริญมันประสานกัน โอ้ย แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ต่อไปก็เอาใส่ถุงอบ ถุงอบก็ใช้ถุง คุณนะครับ ถุงเนี่ย HD มันจะช่วยพรางแสง